อันนี้ขอทอดไข่ก่อนนะ ไข่3ใบ ทอดไข่ไว้ทำผัดหมี่เนี่ย ไว้โรยหน้าเนี่ย ไข่คั่วไข่แล้วนะเนี่ย เอาเป็นชิ้นๆเสร็จแล้วก็คั่วหมูให้มันเหลืองหน่อยนะรวนหมูให้มันเหลืองหน่อยวันนี้จะใส่หมูด้วย เดี๋ยวค่อยมาดูนะเพราะว่ากล้องมันร้อนอ่ะ ใส่น้ำมัน ก็เจียวหอมให้เหลืองนะ พอหอมเหลืองแล้วก็ใส่กระเจียวเลย ชิมเอานะ ผัดให้หอมแล้วก็ใส่น้ำเลย ปรุงไปเลย น้ำตาล มันจะออกหวานหน่อยนะ น้ำปลา มะขามเปียกอยู่ไหน ชิมเอานะทุกคน เสร็จแล้วก็เคี่ยวไปก่อนนะ กล้องมันไฟมันร้อนอ่ะต้องปิด เมื่อกี้ปรุงได้ที่แล้วใช่ไหม ก็เอาหมูใส่นี่ หมูที่เรารวนไว้ มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อใช่ไหม เสร็จแล้วก็ สีมันไม่มี สีชมพูเราไม่มีใช่ไหม นี่ ซอสที่เขาให้มา ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกใส่ให้เพิ่มสีหน่อย ใครชอบสีชมพูก็ไปซื้อมาใส่เอา ซอสสีชมพูอ่ะ ป้าไม่มีหรอก ป้าเขาไม่ค่อยอยากใส่ด้วย สีมันพอแล้วมั้งเนี่ย พอ ไม่อยากใส่เยอะ จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะ เดี๋ยวไปเอาพริกป่นมาใส่หน่อยนึง สีก็จะเพิ่มขึ้นอีก เพิ่มพริกป่นนี่ ให้เค็ม เอ้ย ให้เผ็ดนิดๆพอ อย่าให้เผ็ดเยอะล่ะ บางคนกินเผ็ดไม่ได้ ลูกกินเผ็ดไม่ได้ไง เพิ่มสีสวยหน่อยนึง แล้วก็มันก็จะเผ็ดแปร่มแปร่ม เคี่ยวให้น้ำซอสมันงวดนะ เหนียวหน่อยๆอ่ะ วันนี้กล้องตากแดดนี่เนี่ย กลัวถ่ายไม่จบจัง เคี่ยวไปก่อนนะ น้ำซอสได้ที่แล้วนะ จะใส่เส้นหมี่นะ เอ้ย ไม่ใช่เส้นหมี่ อย่าเพิ่งใส่หมดนะ เดี๋ยวเผื่อน้ำไม่พอ ลองดูก่อน ไฟดับ ตอนคลุกก็หรี่ไฟหน่อย น่าจะได้สักหน่อย เดี๋ยวมีถั่วงอกอีกนะ ต้องให้มันฉ่ำๆไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดู เมื่อกี้ใส่เส้นไปหมดเลยมันพอ เสร็จแล้วก็นี่ไข่ไปเลย แล้วก็ถั่วงอก โอ้ยถั่วงอกไปไหนวะ ถั่วงอกอยู่นี่ ถั่วงอกกับโคนต้นหอมเนาะ เดี๋ยวเพิ่งใส่หมดลองดูก่อน ใส่เยอะมากมันจะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะแฉะเกิน ใบหอมใส่ทีหลังอะแม่ไม่ค่อยใส่ ใส่ใบหอมเลย อ้าวอยู่ไหน พอ ใส่ใบหอมก็ปิดเตาเลย เราไม่อยากให้มันสุกมาก ทั้งถั่วงอกทั้งใบหอม